คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดก็เดินทางมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายจากปู่จ้ำเดือนนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่จ้ำเดือนเพิ่นก็ให้ตรงๆเลยนะคะ 36 เนาะค่ะ ก็ออกล่างตรงๆนะคะ และแอดได้มาตามต่องวดนะคะ ปู่จ้ำเดือนเพิ่นก็ปล่อยตัวเลขแนวทางไปแล้วเนาะค่ะ ในมื้อนี้นะคะ วันที่ 15 มกราคมเนาะค่ะ แอดก็จะมาตามโค้งสุดท้ายให้กับ FC นะคะ เพราะว่า FC หลายๆท่านก็บอกให้มาตามเนาะค่ะ ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าปู่จ้ำเดือนนะคะ เพิ่นจะนิมิตฝันว่าจังใดบอ หรือเพิ่นจะมีตัวเลขแนวทางเพิ่มเติมให้บอนะคะ ท่านผู้ชมมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ
เอาการเอาการครับปู่ครับ
ค่ะ กราบนมัสการจ้า
แห้งมีความสุขความเจริญ
มื้อนี้มาย้ำปู่อีก ก็ครั้งก่อนก็ได้มาแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ ก็เลยจะมาหาปู่มีฝันอิหยังเพิ่มเติม หามีอิหยังใหม่ๆมาเพิ่มเติมจากเก่าว่าซั่น ก็เลยมา ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายครับปู่
โค้งสุดท้ายนะเนาะไผมากก็โค้งสุดท้าย
ครับ
วัดซุ่มมากก็ว่าโค้งสุดท้าย แต่ว่าบ่ได้มีเพิ่มเติมดอก คือเก่าเด้อ มันคงคือเก่า แต่ว่าคันคือเสียงสายที่มานี่ ก็ถือว่าคันคือที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าละเลขนี่ หลังจากสิเข้าบนเข้าล่าง พอซุ่มมากก็ว่าไผมากก็ว่าเลขปู่เข้าแล้วละ ข่อยบ่ได้ว่า มีแต่โยมว่า ว่าเลขเข้าแล้วฝันดีแล้ว เพิ่นว่านี่ แม่นแล้วล่ะ เข้าคักๆ เพิ่นว่า เออ เอา คันมันพวกเจ้าวางซั่น ข่อยก็ดีใจนำพวกเจ้า คันญาติโยมถืกก็ดี แม่นบ่
ครับ
คันญาติโยมบ่ถืก ข่อยสิไปอยู่ไสล่ะ ว่าซั่นดอก ว่าความเก่า ไปอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่นนี่ แต่ว่าเลขนี่มันก็คงที่อยู่นั่นล่ะ ดี เพราะว่าคนฝันเกี่ยวหลาย คันคนฝันเกี่ยวที่ก็ที่เก่าก็ถืกกันละว่า คันคือที่ผ่านมาที่ห้างวด
จ้ะ
ครับ
ผู้เขาเจ้าก็ว่ามันสิถืกแล้วล่ะเลข ว่าซั่น เพิ่นโนนสะอาดมากก็ให้ตัวเก่าหั่นแหล้ว ไผมากก็ตัวเก่ากันนี่
ให้มากก็ให้ตัวปล่อยมื้อวันที่ 8 นั่นล่ะเนาะ
ให้คือกันเบิด
วันที่ 8 กับมื้อวันที่ 9 ก็จ้ะ
ที่ 8 ที่ 9 นี่ล่ะ
เนาะปู่
คือว่าเลข
วันที่ 8 ปู่ปล่อย
เลขนี่มันมานี่มันก็อยู่ส่ำเก่าแล้วล่ะ คิดว่านี่ มันอยู่แล้วล่ะติเลขนี่ บ่มีเพิ่มเติมไปดอก โยมมาก็ให้ พุ่นก็มาหลายอยู่ มื้อนี้มาเป็นรถพุ่นแล้ว ทั้งโนนสะอาด พวกครูก็มา เขาเจ้าได้เลข 36 เขาเจ้าเลยตามมานะ
โอ้ เขาเจ้าถูกอยู่ทางพุ่น
ถูกทางพุ่น อุตส่าห์อยู่เสียงดังเสียงปู่นี่ว่าซั่นเด้ ก็เอาก็แต่ญาติโยมมาเนาะ ก็บ่ว่าหยังแต่มันถือมันก็ดี
ครับ
เลขมันอยู่ตัวแล้วล่ะ ยังอยู่น่ะ มันบ่ได้ฝันนี่หยังนี่ มีแต่คนญาติโยมนี่ฝันเกี่ยวว่าพระเจ้าเอาเลขไปปุ๊บนี่พระเจ้าสิมาบอกเลยว่า เอาเลขปูไปฝันเมื่อได้ของได้ปูได้ปลาเก็บเบิดขึ้นฝันว่าลังคน อันนี้ลังคนเว้า ก็เว้าหลายก็เว้าซ้ำนี่แล้วคนมาสอนนี่ว่ามัน 10 ต่อ 10 100 ต่อ 100 พุ่นน่ะว่าฝันดี
ค่ะ
เป็นฝันดีก็ได้เงินท่อนตัวว่าซั่นแหล้ว
ฝันดีก็เลขเข้าท่อนแล้วเนาะปู
ก็เลขเข้าท่อนตัว
เอาเป็นจังบุญให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะจ้ะ
ก็วางซั่นล่ะ
ตัวเด่น ตัวเน้นนี่
764 คือเก่าให้เขาเจ้ามามื้อนี้ก็ได้
764 เนาะปู
แต่ว่า 23 นี่ 32 ต้องซื้อไว้ดี
ครับ
เลขล่างนี่เป็นเลขล่าง อื่นเห็นงามนี่ 113 31 นี่ก็อันนั้นไว้ มาแห้งๆ ก็คือ 74
ค่ะ ก็ความเก่าล่ะเนาะ
ความเก่า แต่ว่าความเสื่อมนี่ก็ มันก็เสื่อมจากมื้อนั้นก็เสื่อมมานี่ อันนี้มันทันได้ลงให้ไปนี่
เสริมตัวใดล่ะปู บ่ทันได้
เสริมนี่มันต้อง 6226 เด้
นั่นเห็นบ่ เกือบแม่นบ่มา
มาเนาะนี่
2662 9229 เด้อ มีเท่านี้บ่มีอีก นี่โค้งสุดท้าย
ตัวเพิ่ม
จังซี่แล้วมันสิพลาดตัวคันบ่มาย้ำ
เนาะ
แม่นค่ะ
หมู่คนมาย้ำบ่ดีหมด ยูทูบก็บอก
จ้า
มันต้อง
เพิ่มเติมเนาะปูเนาะ
เพิ่มเติม
เขียนคำว่าเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
เพิ่ม
6226 นี่ล่ะ มันมื้อนั้นลืมบอก
โค้งสุดท้ายมันก็มีเพิ่มเติมตัว
ลืมแม่มื้อนั้นลืม
62
6226 นะ
26 กับ 92
9229 แถวนี้ว่าเต็มแล้ว เพราะฉะนี้ของเก่า
เกือบเนาะนี่เนาะปูเนาะ เกือบบ่มา
คิดว่าอยู่นี่ พวกรัฐมันนี่นี่กับเฮฮานี่สิมารุ่นหมู่นี่เนาะ ว่าเห็นคนดังกับว่านี่ ผู้หนึ่งมานี่อีหยังเก้าหาอีหยังเรามาเห็นคนหลายตอนเพลเราขี่รถดึกกลับนี่นะ
เจ้
ย่านมารอบค่ำ ห่วยมาค่ำมันก็บ่ได้ออกมาคุยที่คันได้เข้าข้อง
จ้า
เดี๋ยวนี้ก็เหยียบแล้วนี่เพิ่มแต่งดอกไม้แล้วนี่หั่น โยมเก็บดอกไม้มันให้กำลังสิล้างสิอาบน้ำสิเข้าข้องนั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังคันจุงสิหันมันเข้าหมู่เป็นหยัง
แต่คันเข้าแล้วบ่ออกมาเนาะค่ะ
ว่าบ่ได้แล้ว คันบ่เช้าแล้ว ออกไปก็ 2 ชั่วโมงพุ่นแหล้ว ชั่วสิแล้ว มันก็สิเสียเวลาพวกเจ้า แต่ว่าซุมใหม่นี่มาแต่ไกลอยู่นี่ซุมนี้ ถามเขาเจ้าก็เขียนชื่อไว้ให้หมด
ค่ะ
เขียนชื่อพวกเจ้าไว้ข่อยแน่ เมื่อเจ้าอยู่ไสแน่ก็วางซี่แหละเนาะ
จ้า
จั่งค่อยรู้ ข่อยเขียนให้เขียนชื่อไว้ข่อยเบิดแล้ว
เป็นเลขกลับซื่อๆดอกเนาะปูเนาะ
นี่กล่าวเชื่อแต่ความจริงมันบ่หลาย
มันมีเลขอยู่สี่คู่
นั่น
มีเลขอยู่สี่คู่ห้าคู่กับ74นี่แหละตัวเด่น
ก็เลยว่าโอ้ย
ตัวมาแห้งสุดๆนี่
เขาให้อีกท่านอีกแน่นอนเมื่อฉันว่าพี่หกเพราะว่าใจว่าท่านดีปานใดนี่
อืม
ว่าท่านดีแบบไหนติ อยากให้ญาติโยมมีได้นะ คันว่าที่หกนี่คันญาติโยมได้นี่โอ้ยสิมีกำลังใจบ่คักหลายเลย แต่ว่าก็มั่นใจดอก
ค่ะ
คิดว่าสิเขาอยู่เลขกันนะ โยบนกับล่างแต่ภาวนากับเพิ่นว่าให้เขาทั้งบนทั้งล่างว่ากับญาอยู่
อืม
เพราะว่าที่เฮ็ดที่สร้างที่เฮ็ดไปถวายต้นปัจจัยให้ ดอกว่าสนุก ญาเอ้ยมันเข้าเด้อเลขวางสิให้อยู่ให้ได้ให้ญาติโยมเพิ่นได้ก็เว้าเพิ่นแล้วล่ะแนวใดก็ได้
ครับ
ให้มันเข้าว่าซั่น
ตัวปูมักที่สุดคือตัวใดครับปูที่สุดสุดเลย
โอ้ ยมากที่สุดคักๆก็2 3นี่นะกับ6 4ขันระยะคือเดียวนี่6 4
อ๋อ74มาเป็นร่องแล้วบ่วันนี้
6 4 7 4 น้ำกันนั่นแหละ
อ๋อ 64 74คือเก่า ตัดเล่นอยู่ในนี่แหละเนาะ
อยู่ในหันนี่6 4
เอาตัดออกให้พี่น้อง FC เพิ่นก่อนบาทนี่
6 4นี่แหละ
64เนาะ
6 4 7 4นี่
อืมเนาะ เพิ่มเพิ่มกันมาอีกละเป็น
ก็ตัด เพิ่มขึ้นมาก็คือ64
สี่
มันลืมเนี่ยคิดว่าท่าน
อืม
46ละ
นี่ซึ่งมันขนิ่งคัก
เอาขีดเส้นใต้สีแดงไม่ลด64นี่
ว่าตัวเรามักตัวเด้
ตัวละมากแล้วเนี่ย มันก็ใกล้กันกับ74เนาะ
มันเลขสามตัวมันอยู่ใน 764
มันอยู่ในสามตัว
มันอยู่ในนี่
นะ
แต่ว่าก็6 4นี่มากอยู่ แต่ว่าชุ่มขายเขามานี่สามเขาหยองยองร่องเบิ่งหมู่เช้าว่า คือเรียกบ่ปูซื้อตัวใดแต่ว่าสนุก6 4นี่บ่ขายบ่ได้ดอกเต็มแล้วว่าซั่น
บ่มีติ
บ่มี
เออ
สามซิมซิมร่องเบิ่งซื้อ
อืม
เพราะว่ามันเต็ม บางอื่นทั้งที่บ่เต็มดอก 4 7 4นี่7 4มาแห้ง6 4นี่มันจะเต็มแล้วแถวนี่ ตั้งเว้า ลองเบิ่ง ซุ่มซื้อนี่ก็หลายซื้อตัวตรงมันก็เจ้าซื้อหลายนะน้องหงยินใส่ตัวตรงคนนี้หลาย
ค่ะ
มันเจ้ามาว่า
เกือบปูเกือบบ่เข้ามาหาปูอีกโค้งสุดท้าย
ก็ว่าเขามาได้ก็คิดหาคิดคว้างอยู่ดิล่ะ
<laughs> เกือบตก
เห็น เอาคนชู้รูปมาหลายๆบึ้นๆก็โอ้ก็ว่าถามว่าเจ้าโอ้พวกที่ห้าไปทางไหนเนาะวะ ถามอีหลานึงว่ารู้จักพวกที่ห้าบ่กับรัฐมันรู้จักอยู่ปูซั่น
อืม
หัวว่า
อ่า
กับใส่ฝุ่น ทางไก่อยู่ดิผู้หนึ่งแต่ว่าคนมีลูกมีเต้ามีใดไปได้เคยเรามาแต่ดึกมือหนึ่ง
อืม
มาจำผาดรอบสุดท้าย
บ่ โอ
เราก็ออก้ไปแล้ว รอบสุดท้าย
ผู้หญิงหรือผู้ชายปู
ผู้ยิ่ง ผู้ชายก็มีแต่ว่ามาจากที่ยังมาจากสกลนี่นะคนนึงก็มาไกลอยู่นี่
บ่
<laughs> ตามมาจากสกลก็มีนี่แหละ
ค่ะ
<laughs> นั่นลืมว่าก็เป็นรอด
ปูเพิ่นตัดออกมาใน764นี่ละ มาแห้งสุดๆก็คือ74กับ23ตัวขีดเส้นใต้สีแดง
ซูมบ่ได้บ่เป็นหยังหรอก
มีเท่านั้นล่ะ
เอาโค้งสุดท้ายแล้ว พี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งมักตัวใดก็จังค่อยเอาถือใจจังค่อยเอา
ถึงกับยันอันนี้อันที่ 16 แล้ว
ปูก็ย้ำให้คักแล้วล่ะ
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ไปแล้วนะ
ขีดแล้ว
64
โค้งสุดท้ายนั่น
ค่ะ
ขีดเส้นใต้สีแดงเด้อพี่น้องนะครับ
กับบ่หลายตัวมันเป็นตัวกลับซื่อๆมันก็
เป็นเลขตัวกลับ
เป็นเลขกลับ
เลยเบิ่ง
ซื่อๆ
เป็นเลขกลับ
หลายค่ะ
เลขกลับซื่อๆอ้าวขอบคุณผู้หลายๆเด้อที่ให้แนวทางญาติโยม
แต่ว่า งวดนี้มันก็ให้ว่าหลายตัวเฮากลับให้เพิ่นพร้อมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผู้เทียว่ากลับให้มันได้บ่หลายมันสิเป็นบางงวดเด้อเลขแล้วงวดก็มาคือ63นี่ล่ะ
ครับ
มาเม็ดเดียวรถที่ปู
เม็ดเดียวก็มีมันสิเป็นบางงวดแล้วแต่เพิ่นสิให้เวลาเฮาไปขอ
ครับ
ค่ะ
มันก็สิมีไปจังซั่นเพิ่นบ่ค่อยให้หลายตัวคือจังเลข3ตัวนี่764มาโลดนี่ล่ะ เพิ่นบ่ให้หลาย
ค่ะ
แต่ต่อไปมันก็สิไปจังซั่นล่ะ
เบิ่งมันสิได้เฮต่ำบ่เฮาวันที่17ตอนบ่าย
ให้ไปเรื่อยๆเพิ่นสิให้ไหมเนี่ยโอ้กันออกส่วนนี้คนถือเบิด
4 โมง ครับ
2 3ถือเบิดเลยคน
ม้วนแล้วปู
ครับม่วน
คัน 74 64 62ออกนี่
หลาย หลาย
ก็สิม้วนย้อนอยู่
ชุ่มหนึ่งแห่งมานี่เว้าแล้วอันเด็กออกส่วนนี้ว่าซั่นนี่สิยกทัพมาวัดเลยโอ้คือเอาเรื่องใจ
อืมอืม
คือสิเห็นตะม่วนเห็นนี่ว่าซั่นเนาะ
อืม
<laughs> ม้วนแล้วปูต้นเงินงามปันหยังแล้วนี่
อืม
นี่ยกทัพมาเลยพะนะว่าโอ้ย
ค่ะ จังใดจังใดกา ปูก็ซอยเด้อเนาะคันอยากได้ ต้นเงินงามๆต้นใหญ่ๆต้นงามๆปูว่า
ก็สวยสุดนะ เว้ากับเพิ่น
คันนั่นสิเฮ็ดต้นเงินไปแม่นบ่จ้า
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเพิ่นแท้ละอันมันออกคือ
เฮ็ดไปทางหมองพุละพุ่มเพิ่นให้ตัวเลขนี่ล่ะเนาะปู
ผู้วัดดงน้ำเพื่อนของยาเพิ่นละ
ค่ะ ค่ะพุ่มดงนาเพิ่น
ยาสมอนบ่ค่ะ
ยาสมอนเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขนี่ก็มาจากนั่นล่ะเนาะ
ครับ
น่าอย่างนั้นละ
ค่ะ เอาขอบพระคุณปูหลายๆจ้า
อ้าวขอบคุณผู้หลายๆครับที่ให้ทางญาติโยม
ค่ะ
อยู่ดีมีแห้ง
ครับขอบคุณครับนมัสการครับ
ค่ะนมัสการค่ะ
เงินไหลมาทองไหลมาเด้อคู่กัน
สาธุ